สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Boyautosound เราจะมารีวิวรถ Volvo XC90 นะคะ ที่เปลี่ยน front วิทยุเนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็นวิทยุโรงงาน แล้วก็วิทยุเสียไป ลูกค้าก็เลยมาให้ติดตั้งเป็นตัวที่มีหน้าจอนะคะ ทีนี้ลูกค้าก็จะเลือกใช้งานตัวนี้นะคะ KENWOOD DDX316 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ 6.2 นิ้วนะคะ ใส่แผ่นด้านบนนี้นะคะ ก็จะง่ายต่อการใส่แผ่น เวลาขับรถคนเดียวหรืออะไรเงี้ย จะมีปุ่ม manual สั่งงานอยู่ด้านซ้ายทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นสั่งงานเร่งเสียงเบาเสียงที่ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มซอสก็จะอยู่ที่ปุ่ม Home นี้กับเมนูนี้ 2 ปุ่มนะคะ นี่จะเป็นหน้าจอหลักนะคะ แล้วก็ในตัวนี้เนี่ยจะมีช่องเชื่อมต่อ USB ให้ ในตัว USB เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งไฟล์หนังและไฟล์เพลงนะคะ และในตัว KENWOOD รุ่น DDX 316 ตัวนี้เนี่ยสามารถต่อกล้องมองหลังได้เนี่ยค่ะ ก็จะเข้ากล้องมองหลัง ภาพก็จะติดเป็นกล้องมองหลัง ทีนี้เวลาตำแหน่งที่ทางร้านติดตั้งให้เนี่ยก็จะเน้นติดตั้งให้ลูกค้าเห็นกันชนตัวเองเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นถอยอย่างไรก็ได้ อย่าให้ชนกันชนเนาะ แล้วก็ในกล้องบางรุ่นเนี่ยจะมีตัวเส้นบอกระยะอยู่แล้วนะคะ ก็จะปลอดภัยต่อการใช้งานมากขึ้นตั้งเยอะนะคะโอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆ ฟังก์ชันหลักๆ ในตัวนี้ก็คือจะเล่น disc ได้นะคะ เล่น disc CD MP3 VCD DVD นะคะ แล้วก็จะเล่น USB ได้ FM AM ฟังเพลงได้ปกตินะคะโอเค ก็เท่านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะมารีวิวให้ดูเพิ่มเติมกันอีก ติดตามชมได้ที่ boyautosound.com นะคะ สวัสดีค่ะ